สวัสดีค่ะทุกคนจ้าวันนี้ไอพาทุกคนมากินรังมิ้มนะคะรังบักใหญ่เลย นี่ ฮ้อนขนาดจักสิไปอยู่ไสออกมาจากห้องแอร์แล้วฮ้อนเลย ก็เลยมา เก็บอะไรหวานๆดีกว่า อร่อย น้ำหวานของเพิ่นไม่ค่อยหลายแล้วเลยจ้ะ ส่วนมากจะเป็นตัวแล้ว เคี้ยวได้หมดเลย อืม อืมอร่อย ตัว แบบนี้อร่อยนะคะมันไม่ค่อยหวาน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนจะบ่รู้ว่าสิไปอยู่ไสพี่น้อง อืม บ้านพี่น้องฮ้อนคือบ้านอายอยู่บ่บ้านอายคือโพดโพค่ะ อืม อืม รังใหญ่มาก มีแต่ตัวน้ำหวานไม่ค่อยมี ตรงนี้แข็ง ตรงไหนที่แบบว่าไม่ค่อยมีแม่อย่างเงี้ยมันก็จะแข็งนะคะ อืม แล้วก็ต้องเอาออกมาเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่ง เนี่ยเพราะว่ารูมันเยอะ เนี่ยแต่ตรงนี้นะคะ ยำได้เลย แบบนี้อร่อยกว่า ที่มีน้ำหวานเยอะๆนะคะ สำหรับไอ อืม มันขมตรงเนี้ย คือขมเหรอ อืม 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 รังตั้งใหญ่หายไปในพริบตา อืม จักสิไปใส่พี่น้อง กินหยังกะบ่แซ่บฮ้อนหลาย ไป ไปล้างถ้วยจานนำอ้ายไป ล้างถ้วยจานก่อนนะ เดี๋ยวแรงๆจะพาทุกคน เย็นๆไอจะพาทุกคนไป ดูอีลอกนะคะ ตอนนี้ไปไม่ได้ร้อนเกิน ร้อนมาก ร้อนจนแบบ โทรศัพท์แบบร้อนสุดๆ โทรศัพท์จนแบบทำงานไม่ได้ เก็บถ้วยจานก่อนนะ